ผมจะดีใจมากลุงป้อมครับถ้าลุงป้อมได้
ค่ะ
พูดอภิปรายแม้เพียง2 นาที
ครับ
จะกี่นาทีก็เถอะจะสั้นจะยาวก็เถอะขอให้ได้พูดนิดนึง
ขอให้ได้พูดนะ คือเราจะกลัวว่าไม่ใช่กลัวเราสูให้ลุงป้อมแกจะพูดกี่คำว่าคราวที่แล้วบอกอะไรที่พูดทั้งหมดไม่จริงเนี่ยนะ
อืมอืม
คราวที่แล้วถูกอภิปรายั
ส้นๆเลยนะแต่ตบมือกันทั้งสภาเลยนะคะ
ใช่ไหม แล้วก็กลั
แต่ตบแบบฮา
วแกจะไม่มีแรงพูดบางคนแซวว่าทั้งกลัวแกจะหลับ ผมว่านี่เป็นภาพที่คนจดจำแ
ครับ
ค่ะ
ต่ถ้าลุงป้อมสามารถที่จะอภิปรายผมว่า5
อืม
นาทีนะ
อืม
ผมว่าสุดยอดเลย
ครับ
และสิ่งที่ผมดีใจมากนะครับ
อืม
ถ้าลุงป้อม ยอมพูดในสภานะ
ค่ะ
ผมว่า ลุงป้อม ยอมรับกระบวนการของรัฐสภา
อืมอืม
คือลุงป้อมเป็นคนที่มาจากการปฏิวัติ
ครับ
มาจากการรัฐประหาร แล้วก่อนหน้านั้นก็เป็นผู้ที่ใช้อำนาจ
ค่ะ
อืม
ไม่ยอมรับเรื่องรัฐสภาแบบชัดเจนอ่ะ
ไม่มาบ่อยด้วยนะ
ไอ้ก่อนไม่มาเนี่ยก่อนหน้านั้นลุงป้อมเป็นรัฐมนตรีนะครับ
ใช่ไหมไม่มาอืม อ๋อ
เป็นรัฐมนตรีนะ มีฝ่ายค้านเพื่อไทยนี่แหละ พรรคก้าวไกลเนี่ยนะ
ค่ะ
จะซักฟอกลุงป้อม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะลุงป้อมไม่ยอมให้ซักฟอกนะ
อืมอืม
อืมอืม
หรือบางรอบเนี่ยถูกซักฟอกแต่ก็โดนเขาก็เล่นกันเองเพื่อไทยกับก้าวไกลเตะสกัดได้หมดเวลา
คือมันมีถึงขั้นบางครั้งเนี่ยวาระลุงป้อมมันอยู่วาระสุดท้ายแล้วเวลาหมดก่อน
แล้วเวลาหมดอิตาดวทั้งหมดเวลาไม่ผมก็เลยบอกว่าที่ผ่านมาแล้วกระทั่งเรื่องล่าสุด
ค่ะ
ครับ
คือไม่ยอมเข้าสภางั้นถ้าลุงป้อมยอมเข้าสภาแล้วเปิดอภิปรายแม้เพียง2
อืม
นาที
อืม
อืมอืม
ผมคิดว่ามันเป็นการแสดงซึ่งการ ยอมรับระบบการรัฐสภาจากผู้ที่เคยมีอำนาจสูงสุดนะ
ครับ